ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄົນສູ່ຄົນ, ມື້ນີ້ຢູ່ຊ່ອງ XaiDekbanna ຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາໄປງົມຫອຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ, ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປນຳຜູ້ສາວເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເຮົາຊິໃຫ້ເບິ່ງໝູ່ຄູ່ຮຽນຢູ່ຫ້ອງດຽວກັນເນາະ. ເຮົາພັກຮຽນໄລຍະ 3 ອາທິດເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ, 3 ອາທິດເຮົາບໍ່ໄດ້ພົບພໍ້ໜ້າກັນ ບໍ່ໄດ້ເຫັນໜ້າກັນເນາະ. ແລ້ວມື້ນີ້ ມື້ກີ້ນີ້ເຂົາໂທຊວນໄປຊອກກິນເນາະ, ແລ້ວເຮົາກໍຊິພາເຂົາໄປງົມຫອຍເກັບປານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປນຳຜູ້ສາວເດ້ມື້ນີ້ນະ, ເຮົາຊິໃຫ້ເບິ່ງຜູ້ສາວຈັກໜ້ອຍ ແລ້ວເຮົາຊິໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ຊິໃຫ້ເບິ່ງວ່າຜູ້ສາວງົມຫອຍເຂົາງົມແນວໃດເນາະ. <laughs> ໄປຕິດຕາມກັນເບິ່ງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ຜູ້ສາວເຂົາກຳລັງຍ່າງມາເນາະ, ເຂົາຍັງບໍ່ທັນມາຮອດເດີ້, ເຮົາມາຮອດກ່ອນເນາະ. ຈັກໜ່ອຍຖ້າເຂົາມາຮອດແລ້ວກໍເຮົາຊິໃຫ້ເບິ່ງ ໃຫ້ເບິ່ງຜູ້ສາວເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາມານຳ ມາກັບຜູ້ສາວ, ຜູ້ສາວຍັງຢູ່ຫ້ອງດຽວກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ໄກໃຫ້ໄກວ່າ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄຫວແລ້ວຂ້ອຍນະ.
ເປັນແນວໃດ ເມື່ອຍບໍ່? ເມື່ອຍບໍ່?
ອັນນີ້ຈະນີ້ລອດເອົາ ລອດເອົາ.
ໂອ້ ອາປຶດເນາະ ເມື່ອຍບໍ່? ບໍ່
ເມື່ອຍກໍຊິຕາຍໜ້ອຍແລ້ວ.
ອັນນີ້ສາວຫຍັງເກາະ ຊື່ຫຍັງເກາະ?
ເອີ ບໍ່ຮູ້.
ຊື່ອ້ວນເນາະ ຊື່ອ້ວນ.
ເອງແລ້ວຕອນນີ້ນະ.
ອັນນີ້ຊື່ອາປຶດ ອັນນີ້ນະ <laughs> ຍິ້ມງາມເດ້ເພິ່ນ. ອັນນີ້ເດ້
ຂຽວມາບ່ອນດີໆເນາະ.
ອັນນີ້ເດ້ຊື່ຫຍັງ?
ນີ້
ອຸ້ຍ
ອັນນີ້
ທຳຊື່ກັບບໍ່ບອກ.
ອ້າວ ກໍບ່ອນພັກແລ້ວວ່າ.
ອັນນີ້ສາວຈຶ້ມອັນນີ້
ບ່ອນນອນເນາະ.
ເຂົ້າບ່ອນກວ້າງໆ ກະຄົນທີ່ໄປຄົນ ປີນຕົກໄປຫັ້ນນະ. ອີພຸດກໍດູ
ໂຊນພຽງໄປຫຸ່ນຢູ່ຫາດ
ສີຂາວຊື່ຫຍັງ? ສີຂາວນະ
ຮະ?
ຊື່ຫຍັງ?
ແລ້ວກໍຍຳກັບບໍ່ບອກ.
ຮະ?
ເອົາເຮົາອີກໜຶ່ງດູ.
ບໍ່ບອກ. ເອົາເປັນຫຍັງບໍ່ບອກ?
ພວກໃຜພວກເຂົາກໍໄດ້.
ແມ່ນຫວາ?
ເດີນທາງ ເຍອະ ມັນດຶງເຮົາອີກນະ.
ໃສ່ກົ້ນເຈົ້ານະ ເບິ່ງກ່ອນເອີຍ.
ມັນຊິມີບ່ອນຢູ່ດູ.
ຕະລຸ່ມມັນແນ່ຈິມີ.
ໂອ້ ເຮົາຄືຊິຈ່ອຍແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ນ້ຳໜັກກູຫຼຸດແນ່ນອນ.
ເນາະ ທຸກຄົນ ບ່ອນນີ້ແຫຼະບ່ອນເຮົາຊອກຢູ່ຫາກິນ.
ໄລຟ໌ສົດນີ້
ເຈົ້າເບິ່ງ
ແນ່ລອຍໄປພັກພຸ້ນບໍ່?
ໄລຟ໌ສົດເຫາະ? ໄລຟ໌ສົດເຫາະ? ເຈົ້າຍິ້ມໃສ່ກ້ອງ.
ໄລຟ໌ສົດໃນຖ່າຍວິດີໂອ.
ເອີ ນີ້ ເຈົ້າຍິ້ມໃສ່ກ້ອງ.
ມັນແກ້
ຄືໃຈໃຫ້ແທ້.
ຢຽບນ້ຳລູກຊິອອກເລືອດ.
ນີ້ ຄືໃຈໃຫ້ແທ້.
ເຕະໜີດູ ຈິນັ່ງ.
ເຮີ
ຕີຈອກເລືອດນະ ຢຽບນ້ຳ. ແຖວນີ້ນີ້ຈິງົມ.
ມາໄກເນາະ. ໂອ້ ເສື້ອແດງ ຊິໃຫ້ແລ້ວເສື້ອແດງນະ.
ໄກເນາະ.
ນ້ຳເລິກເນາະ.
ໄປ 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 ໄປກ່ອນດີໆ.
ສາວຫ້ອງເຮົາມັນແຕ່ຄົນໜ້າຮັກເດ້ນີ້ ເບິ່ງເກມ.
บ่มียังไอ้ถ่ายวิดีโอจะได้
ถ่ายวิดีโอเล่นนะ ผิดไผผิดเจ้าบ่ เอา ผิดไผ ผิดไอ้ไส
บ่ต้องเอาเข้า
บ่ต้องเอาเข้าเอาเข้าเลย
ไปบนนึงเลยแต่มันคาดมาก
หอย
ตกใส่ห่วย เซ่น้ำนะ
ซึ่งตอนนี้เอาก็เก็บหอยเก็บหยังขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เสื้อไอ้ไส
นี่ฮึจับอันนี้นึง
เออ แม่นเด้อ
น้ำลายโคตร
อาจจะเป็นต้มน้ำข้นไปทอดกัน
เบิ่งแต่ละคนหลังจากไปงมหอยขึ้นมา <laughs> ผู้เช็ดจะได้ก็มีหมดวันนี้เอ้า ผู้เกทรงเกเสื้อก็มีหมดวันนี้
อยู่หม้ออันตีนมันหัน
แกสลิปไปเบิ่งจิเบิ่ง
มันจึงบ่เปื่อยมันจึงบ่เละ
นี่ก็ทีมงานเฮาเนาะ มันหลาย หลายคนเติบมันมื้อนี้
ทั้งหมดได้แต่ตัวนี้นี่
ผู้นั้นเกทรงเกเสื้อผู้นั้น
น่ะ ทั้งหมดได้แต่ตัวนี้นี่
ต้มยังต้มหอย นะ
ว่าอันไฟเนี่ยดีแบบ
บ่นี่นะเฮาเฮ็ดหยังกันต้มหอย
ไฟเนี่ยดีล้น
ต้มหอยต้มแมง
ต้มแม่
ไปที่นี่ล้นนู่บ่ มวนสุด
เอาจะได้เป็นอะไร เน่าบ่
แต่หนาวอยู่ บาด
นี่เนาะทุกคนกำลังสิต้มหอยเนาะ
ม่วนแบบ
ช่อง YouTube อ่ะ
เว้าเลยไหม
ต้องติดตามแล้วแหละ
ติดตามแล้วเลย
มันเซิร์นสุดติดตามตลอดสุดเห็นกูติดตาม
เซิร์นอยู่ใส่
ยูเซฟ
อันนี้ก็จีมักเพชรเนาะ เป็นเน่านี่เจ้า
เป็นยังกัน
เจ้าเอิ้นมาหยัง
ผักเวน เจ้าเอิ้นยัง
เวน เจอหยังผักเวน
อืม
ไอ้
<laughs>
หากินง่ายเนาะ
เฮ็ดแนวใดกินอันนี้ ซุป ยำ
กินได้ทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่าง มีหยังใดกินบ่ได้นะ
กินได้ทุกอย่างนี่ดิบก็ได้สุกก็ได้
เรียบร้อยบัดนี้ เริ่มต้นรับประทาน
นั่งไหมจะกิน
เข้าไหม
อันนี้สะคอนมาไหม
เขาเล่นหมดเลย ลองซีเบิ้งเมื่อกี้จมน้ำคำนึงเมื่อกี้
นี่มันน้ำทะเลที่ใครว่าเค็มบุซอน
<laughs>
โอ้ยเนาะเอามือกองหัน ตอนกินแล้วนะ เขาไม่ได้กินซ้ำเลย
เออลงกินเบิ่ง เอาคำใหญ่ๆรถนะ
ตัวบวง เปิดมาเลยคือจะจิ้มมาเลย
แดดยัง
เอาเป็นยังได้
เนาะทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็
เพชรมา
กำลังกินข้าวเนาะมากินข้าวป่ามื้อนี้
เห็นไหม แซ่บแล้วว่าเราเนี่ย
เอาทุกคน พันไปเวลา10นาทีถือว่าเกลี้ยงตับเลย <laughs> ไปกินไรนะ
กินตับเลย
เนี่ย
คือกินตับ
ตับบ้าตับมัน
อะไรวะ
เมื่อยอยากกินข้าวแล้ว
เอออยากกินข้าวคือบ่กินซะนะเนี่ยข้าวก็มี
มันบ่มีหยังกิน
เฮ้ย เมื่อเรามีหยังกินอยู่พุ่นเนาะท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้เราก็กินข้าวกินหยังเรียบร้อยแล้ว เรากำลังย่างกลับเนาะ โอ้เบิ่งทางทางลำบากเนาะ
ก็แม่ถึงงอมจะเท่าไหร่ คืนจะได้ดิ
ไปแล้วแม่ขึ้นสำนีสิก็ยังย่าน
ไปบ่หมดอ่ะไปบ่
บ่ เนาะทุกคน ทางลำบากเนาะ เนาะทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็ยังมาฮอดทางหลวงแล้ว <laughs> เบิ่งผู้สาวกิน <laughs> มักไม้คือนกควัก มักหยัง มักโคม เป็นจั่งใดเมื่อยบ่ เมื่อยบ่ บ่เมื่อยโอ้ <laughs> แกแฮงดี
คือว่าคำมานอนรับแปะเลย
เอ้ยเพิ่นว่าแข็งแฮงดีได้พี่น้อง เจ้าซื้อหยังก็ซื้อเจ้าลืมแล้ว
โม
ซื้อโมง เนาะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เราก็สิปิดคลิปลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระแรง เพื่อให้กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ